คันนี้นะครับ Ford Raptor เดี๋ยวเรามาดูตอนเปิดฝาหน้ากันดูนะครับ เลขไมล์180,000กว่า ให้ช่างเปิดเลย อันนี้เบื้องต้น ฝาหน้าคันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ มีน้ำมันซึมอยู่แล้ว นะครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าใช้มา 180,000 กว่าโลนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดคันนี้มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าสภาพสายพานจะเป็นยังไงบ้างก็คันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนสายพานราวลิ้น สายพานปั๊มน้ำมันเครื่อง คือชุดใหญ่เลยแหละครับสายพานทุกเส้นลูกรอกทุกตัว โอ้เครื่องยนต์สะอาด เครื่องยนต์สะอาด สายพาน ยังโอเคดี ให้ดูกันชัดๆนะครับ อันนี้ตอนนี้เชียงรายฝนตกหนักมาก มันจะมีเสียงฝน รบกวนด้วยนะครับ เนี่ยครับนี่คือสภาพของสายพานติดรถจากโรงงานเนี่ยเพิ่งมาเปิดครั้งแรกเลย ได้ให้ดูหลายๆอย่างนะครับหนึ่งตรงนี้ยังไม่เคยทำการแก้ไขนะครับคันนี้ยังไม่เคยเปิดฝาหน้าเคลมด้วย นี่กาวโรงงานนะครับเพราะถ้าเคยเปิดฝาหน้าเคลมเขาจะต้องใส่กาวตรงนี้เพิ่มนะครับ เพื่อป้องกันการรั่วซึมเนาะคันนี้ยัง เนี่ยนะครับ แต่โดยรวมห้องเครื่องสวยดีนะครับ สะอาด ไอ้ที่บอกว่าสายพานจุ่มน้ำมันเครื่องอ่ะต้องเข้าใจกันด้วยนะครับว่าจริงๆมันไม่ได้จุ่มนะครับ มันเอาน้ำมันเครื่องจากข้างล่างอ่ะดึงขึ้นมานะครับมาเลี้ยงเฉยๆซึ่งสายพานพวกนี้เป็นสายพานเปียก มันออกแบบมาให้ใช้น้ำมันเครื่อง หล่อลื่นแล้วก็ระบายความร้อนให้กับตัวสายพานนะครับแต่ทีเนี้ยหลายๆคันที่พังเนี่ยส่วนมากว่าใช้น้ำมันเครื่องผิดหรือว่าใช้น้ำมันเครื่องลากเกินระยะนะครับ เขาออกแบบมาให้ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์30เบอร์ 5W30 อะไรเงี้ย ซึ่งต้องใช้น้ำมันเครื่องที่เป็นน้ำเครื่องสังเคราะห์นะครับมีสารชะล้างมีการละลายเขม่าได้ดีเนี่ยมือผมยังไม่เปื้อนเลยเนี่ย นะครับเห็นป่ะ ถ้ารถดูแลดีอ่ะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้ารถที่ดูแลไม่ดีอ่ะมันก็ต้องสายพานขาดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้เป็นสายพานปั๊มน้ำมันเครื่อง เนี่ยนะครับ อันนี้ด้านล่างอ่ะด้านล่างเขาจะอยู่ใต้อ่างตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูทีนึง มันจะมีจุ่มนิดนึงนะครับแล้วก็กวักน้ำมันดันน้ำมันเครื่องก็จะขึ้นมาสะบัดขึ้นมาหล่อเลี้ยงพวกนี้ คือรถเขาออกแบบมาให้ใช้น้ำมันเครื่องในการหล่อเลี้ยงหล่อลื่นสายพานนะครับ มันทำมันเลยถ้าไม่เครื่อง 2.0 เนี่ยเงียบ ลองสังเกตดูนะครับ เครื่องดีเซลถ้าของ Ford 2.0 เนี่ยเครื่องเขาจะเงียบ เงียบกว่าชาวบ้านเลย เราไม่ได้มาอวยนะ เราแค่มาอธิบายให้ฟังก่อน เพราะเนี่ยลูกค้าเขาก็จะเปลี่ยนหมดเลยทั้งสายพานปั๊มน้ำมันเครื่อง สายพานราวลิ้น สายพานปั๊มน้ำสายพานหน้าเครื่อง ชุดลูกรอกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นตัวลูกรอกดันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวให้ช่างทำงานต่อเลย เดี๋ยวให้ดูรถก่อน นี่ Raptor คันนี้นะครับ Ford Raptor แล้วก็การที่เราจะเปลี่ยนไอ้พวกสายพานปั๊มน้ำมันเครื่องอะไรก็ตามแต่พวกนี้ ต้องถอดลงมาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งแหลกไฟฟ้า เฟืองหน้า เพลาข้าง เนี่ยครับ พวกนี้ต้องถอดออกหมดนะครับ มันค่อนข้างรื้อเยอะ ไอ้ รื้อเยอะเนี่ย ช่างเราทำประจำอยู่แล้ว มันเลยไม่ใช่ปัญหาละ ส่วนอันนี้เป็นอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ อ่างน้ำมันเครื่อง อันนี้น่าจะใช้ของเดิมได้ อันนี้เจ้าเดิมได้เลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะขูดกาวออกนะครับ อ่างน้ำมันเครื่องใช้ของเก่าได้ แต่ฝาหน้าต้องเปลี่ยนนะครับ ฝาหน้าเนี่ยไอ้ที่บอกไม่เปลี่ยนนะผมก็อยากให้ทำให้ดูนะครับ มันไม่ได้มีแค่ฝาหน้านะฮะทำให้ดูหลายๆคลิปแล้ว มันจะมีน็อตอุดปั๊มน็อตอุดตาน้ำอีกนะฮะ อันนี้ก็ฝาครอบปั๊ม นี่ก็เป็นซีลข้อเหวี่ยงตัวหน้านะครับ เนี่ย ยังไงก็ต้องเปลี่ยนเพราะมันมาด้วยกัน คุณใช้รถมาแสนกิโลคุณจะไม่เปลี่ยนฝาหน้ามันทำไม่ได้หรอกพี่ แล้วตัวเนี้ยมันกาวมันเหนียวมาก เวลาถอดไปเนี้ยก็งอเสียรูป ไอ้ตัวเนี้ยแผ่นเนี้ย2,700 กว่าบาทแค่นั้นเอง นะครับ นี่รถกำลังขึ้น เดี๋ยวดูต่อเลย อันนี้ผมทำให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับ ว่ามันต้องรื้ออะไรบ้าง เนี่ยเราจะเห็นแล้วครับว่า อันนี้คือ ตรงที่อ่างน้ำมันเครื่องครอบนะครับ เนี่ย เห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมจะให้ลูกน้องถืออ่างมาก่อน เนี่ยนะครับ สายพานราวลิ้นนี่ก็คือสายพานปั๊มน้ำมันเครื่องตัวตะกี้นะ มันจะมีตัวครอบตรงนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งการทำงานของมันนะครับ สายพานจะอยู่แค่นี้เอาอ่างน้ำมันเครื่องมากำ อันนี้เป็นฝักบัวน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ไม่ต้องดราม่าเดี๋ยวถอดล้างนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันจะมีแค่ตรงนี้นะครับ ที่ครอบอยู่ตรงนี้ มันจะมีน้ำมันเครื่อง หล่อเลี้ยงอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะครับ ตัวนี้คือฝักบัวน้ำมันเครื่องตรงนี้เดี๋ยวต้องถอดล้าง โดยรวมเครื่องก็ไม่แย่นะ ไม่ถือว่าแย่นะครับเนี่ยรถดูแลดี รถดูแลพี่ไม่ต้องกลัวอะไร เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวให้ช่างทำงานเลยแล้วกัน แล้วก็ต่อเนื่องอีกนิดนึงอันนี้เก็บได้เลย เห็นก้านวัดน้ำมันเครื่องไหม ก้านวัดน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย การวัดน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ น้ำมันเครื่องเนี่ยไอ้ตรงอ่างเนี่ยมันจะอยู่ช่วงนี้พอดีประมาณช่วงนี้ มันต้องมีน้ำมันเครื่องเลี้ยงนะครับ แต่ฝักบัวอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ก้านวัดอยู่ตรงนี้ ฝักบัวอยู่ตรงนี้ น้ำมันเครื่องลงมาข้างล่างเลยเนี่ยน้ำมันเครื่องอยู่ประมาณนี้ แต่ว่ามันไม่ดีนะครับน้ำมันเครื่องขาดยังไงก็ต้องให้มันเกินนะครับถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่เขามีไว้ จะบอกว่าเติมเยอะไปน้อยเกินไปอะไรไม่ถูกต้องเอาตามที่ผู้ผลิตแจ้งมาดีกว่า ประมาณนี้แล้วกันเสียงมันดังฝนตก โอเค จัดการเลย